กระบี่มือหนึ่ง
พี่คมสาร
ครับผม
จำพี่สกลได้ไหมพี่สกลหนุ่มน้อยด้ามนคนกล้าแห่งบึงฉวากจังหวัดสุพรรณบุรีไง
อ๋อจำได้จำได้จำได้พี่สกลเนี่ยนะลีลาการโชว์จระเข้ของเขาเนี่ยนะมีทั้งหวาดเสียวทั้งฮากลิ้งนะจำได้แน่นอนครับโดยเฉพาะลีลาการกระโดดโลดเต้นตอนจะรับทิปเนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงๆครับแม่พูดแล้วคิดถึงพี่สกลเหมือนกันเนอะอยากเจอเหมือนกันเนอะ
เนอะ
แต่ไม่เป็นไรครับผู้ชมครับวันนี้นะผมจะพาคุณผู้ชมและปอเปียะนะไปชมลีลาการโชว์จระเข้สุดเฟี้ยวครับที่บอกได้เลยว่าเป็นโชว์ที่หวาดเสียวที่สุดหนึ่งเดียวในประเทศไทยฮะ
<laughs> เรื่องเวอร์เนี่ยไม่มีใครเกิน เวอร์เหลือเกินตั้งแต่เช้าจะหลดเย็นจะหลดเย็นจะหลดค่ำอะไรละยังมาเฟี้ยวที่สุดในประเทศไทยไหน sample ให้น้องดูหน่อยสิไอ้เฟี้ยวที่สุดในประเทศไทยเนี่ยคือยังไงตีลังกาบนหลังจระเข้หรือว่าเข้าไปนอนบนท้องจระเข้
เดี๋ยวเปียะถ้าคนเราเนี่ยนะเข้าไปในท้องจระเข้ได้นะมันไม่มีทางกลับออกมาแล้ว แต่จะบอกเลยนะครับว่าลีลาของกระบี่มือหนึ่งคนนี้นะคุณผู้ชมชมปุ๊บนะต้องอึ้งต้องทึ่งต้องตื่นตะลึงกับลีลาของเธอแน่นอนครับ
เธอ ผู้หญิง พี่เรียกสรรพนามผิดแน่ๆเลย เธอ คือผู้หญิงผู้หญิงกับจระเข้
มือหนึ่งไร้เทียมทาน เรื่องนี้ได้รับการแนะนำจากคุณพิชิตชัยเชื้อแก้วจังหวัดนนทบุรีรับไปเลยครับโบนัสมูลค่า 3,000 บาท เธอคือผู้หญิงหนึ่งเดียวสำหรับที่นี่ ตัวเธอเล็ก เอวเธอบาง ชายกระโปรงก็ยังพลิ้วไหว บ่งบอกชัดเจนถึงความเป็นผู้หญิงผู้หญิง แต่เธอกลับต้องอยู่กับเหล่าจระเข้ทั้งหมดนี้ ซึ่งคุณผู้ชมเองก็คงจะพอทราบถึงความดุร้าย ความน่ากลัวของสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ ที่ได้ชื่อว่าดุดันและเอาใจยากอย่างจระเข้กันมาบ้างแล้วใช่ไหมล่ะครับ แต่หญิงสาวเอวบางร่างเล็กวัย 32 ปีคนนี้กลับต้องมีกิจกรรมอยู่กับจระเข้อย่างใกล้ชิด โอ้โห ไม่อยากเชื่อสายตาเลยครับ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรขอบอกเลยว่าของแบบนี้มันอยู่ที่ใจใช่สรีระหรือเพศสภาพ เธอจึงเป็นทั้งดวงใจทั้งดอกไม้งามสำหรับที่นี่ ขอแนะนำให้คุณรู้จักเธออย่างเป็นทางการ วีจันลสอนสมญานามวีนารีจับชลวัน
คือจุดเริ่มต้นคือการเห็นเขาโชว์จระเข้แล้วอยากจะโชว์เหมือนเขาเห็นเขาทำได้คือมันน่าสนใจ ก็เลยอยากโชว์เหมือนเขาบ้างอยากเป็นเหมือนเขาบ้างใจแรกก็กลัวๆนะคะกลัวๆกล้าๆแต่ว่าใจรักชอบเรารู้สึกว่าเราทำได้เราก็ทำได้นี่ผู้ชายทำได้เราก็ทำได้มันไม่ได้มีอะไรแบบ เกินใจที่เรารักอ่ะ เราชอบอ่ะ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเพราะความหลงใหลในจระเข้ถึงกับทำให้หญิงสาวคนนี้จับพลัดจับผลูมาอยู่ที่ปางช้างเผือกดำเนินสะดวก ชื่อก็บอกแล้วว่าคือปางช้างแต่ที่นี่ก็ไม่ได้มีแต่ช้างเพราะยังมีทั้งเจ้าลิงเจี๊ยกตัวน้อย และจระเข้ตัวใหญ่บิ๊กบึ้ม ซึ่งการโชว์จระเข้ก็ถือได้ว่าเป็นโชว์เด็ดของที่นี่ซึ่งหลายโชว์เขาว่ากันว่าคนขวัญอ่อนห้ามชมเด็ดขาด หวาดเสียวใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชมต้องขอบอกก่อนเลยว่าทีมโชว์จระเข้ของที่นี่นั้นมีกันอยู่ถึง4คน และแน่นอนว่าสาววีคนสวยคือนักแสดงจระเข้เพียงหนึ่งเดียวที่เป็นผู้หญิง ระหว่างการโชว์วีก็จะช่วยจัดสรีระของจระเข้ให้มีความพร้อมต่อการโชว์ และเมื่อไหร่ที่ดูว่าจระเข้ตัวเชื่องพร้อมโชว์แล้ว ก็จะให้สัญญาณพร้อมทำการแสดง และที่สำคัญในแต่ละวันวียังต้องแสดงโชว์ที่สุดแสนจะหวาดเสียวกับเจ้าจระเข้ โดยตัวเธอคนเดียวอีกด้วย โอ้ my god เก่งจริงๆแม่คุณเอ้ยดูสิครับเพื่อนผู้ชายที่ร่วมแสดงด้วยถึงกับมองตาค้างเลยทีเดียวแม่แม่แม่ว่าไปแล้วสาววีคนนี้ก็ดูจะกล้าบ้าบินไม่แพ้ผู้ชายเพราะเธอพร้อมจะโชว์ได้ตลอดเวลาถึงตัวจะเล็กแต่เรี่ยวแรงไม่เคยตก ผมจึงขอยกให้เธอเป็นสุดยอด super girl ของที่นี่ และนอกจากการโชว์ที่วีต้องทำการแสดงในแต่ละวันแล้วอีกหน้าที่ที่สำคัญของเธอก็คือการดูแลจระเข้ที่ต้องหมั่นให้อาหารและทำความสะอาดอยู่เสมอเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่สถานที่ไม่สะอาดอาจส่งผลต่อการโชว์และอันตรายถึงชีวิตได้ รู้จักกับวีมาพอสมควรแล้วเรามาทำความรู้จักเพื่อนรักของเธอบ้างนี่คือเหล่าจระเข้เพศผู้ซึ่งมีความแข็งแรงล่ำสันดุดัน อายุอานามก็ตั้งแต่7 ปีขึ้นไปจนไปถึง50 ปีโอ้โห รูปร่างหน้าตาไม่น่าไว้ใจอย่างนี้วีมีเทคนิคในการพิชิตใจชาละวันแต่ละตัวยังไงบ้างครับ
อันเนี้ย สัญชาตญาณของสัตว์นะคะคือจะเชื่องไหม นิสัยใจคอก็จะเหมือนคล้ายคนคือ เคาะให้นิ่งเราดูจากการเคาะของเราคือมันนิ่งแล้วโอเคไหม เราดูว่าเราชัวร์ไหม จระเข้ตกลงไหมเราถึงจะ เล่นได้ค่ะคือนอนนิ่ง แล้วเคาะแล้วไม่แบบกระดุกกระดิกคือโอเคเรามั่นใจตัวเองว่าตัวเนี้ยโอเคนะ ถ้าแบบจระเข้มันไม่ยอมมันก็จะส่ายไปส่ายมามันไม่เอา
ในตอนนี้ก็ถึงเวลาที่วีจะออกสู่สังเวียนอีกครั้ง ผู้หญิงตัวเล็กที่มาพร้อมกับสองมือเปล่า แล้วนั่นโอ้โหดูสิครับแค่แป๊บเดียวก็ไปนอนเอกเขนกอยู่บนหลังเจ้าจระเข้ตัวใหญ่ยักษ์แล้ว และแล้ววินาทีแห่งความระทึกก็มาถึงอะไรจะเกิดขึ้นในวินาทีต่อไปนี้จับตาชมกันให้ดีนะครับ โอ้โห ผู้ชายทำได้ผู้หญิงก็ทำได้เช่นกันและทำได้ดีไม่น้อยไปกว่ากันเลยอุ้ยขนลุกเอาศีรษะออกมาเถอะครับ และแล้วก็ขอขยับความท้าทายการโชว์ขึ้นมาอีกนิดกับการโชว์ที่คุณจะคาดไม่ถึงว่าเธอคนนี้จะกล้าทำ โอ้โหสยองจริงๆแต่สาววีก็สามารถนำมือออกมาได้อย่างปลอดภัย ถ้าดูกันไม่ทันผมขอย้อนให้ดูอีกครั้งครับวีเริ่มจากการดึงลิ้นของมันพร้อมกับเอามือค่อยๆลูบเพดานเพื่อไม่ให้มันตกใจ เปิดชั้นเพดานด้านในออกมาพร้อมกับล้วงเข้าไป แต่จังหวะการล้วงแบบนี้ต้องระวังกับมันให้มากครับเพราะถ้าล้วงลึกเกินไปอาจทำให้มันอยากจะอาเจียน จระเข้อยู่บนบกนั้นอัตราการทำร้ายเรานั้นไม่รุนแรงเท่ากับการที่มันอยู่ในน้ำเพราะว่ามันจะไม่สามารถพลิกตัวกลับตัวหรือสะบัดหางได้อย่างว่องไว แต่การโชว์ในครั้งนี้วีจะโชว์การจูจุ๊บกับจระเข้ในน้ำซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าจระเข้เกิดการตกใจวีอาจไม่รอด เข้าไปจุบกับปากจระเข้ทั้งที่มันนอนอยู่ในน้ำจะกล้าไปไหนครับเนี่ย
หวาดเสียวแทนเขาค่ะไม่คิดว่าผู้หญิงจะกล้าทำได้ค่ะ
ก็รู้สึกประทับใจฮะมันก็ตื่นเต้นดีไม่เคยเห็นนะฮะ
ส่วนมากจะเป็นผู้ชายโชว์มากกว่าค่ะ ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย
ปกติผมจะไม่ค่อยได้ไปดูครับก็เห็นผู้หญิงโชว์ก็ ตื่นเต้นแล้วก็เก่งครับเก่งมากครับ
ภูมิใจนะคะคือ ผู้ชายทำได้เราเป็นผู้หญิงเราก็ยังทำได้เลย แล้วทำไมอ่ะเราเป็นผู้หญิงเราก็มีความสามารถเหมือนกันเหมือนผู้ชายทำได้ก็ภูมิใจที่แบบว่าผู้หญิงคนหนึ่งตัวเล็กๆทำได้เหมือนผู้ชายอะค่ะจระเข้เนี่ยเล่นได้เรารักไหมอาชีพนี้ก็รักนะคะเพิ่งจะมาเล่นไม่กี่ปีก็จริงแต่ว่า เราแบบผูกพันกับมันรู้นิสัยใจคอแล้วแต่ละตัว เราก็รักในอาชีพนี้ คือว่าอาชีพมันสุจริตเนาะ แบบชอบค่ะชอบ
แบบนี้ก็เข้าสู่ภาษิตเลยว่า ความรักเอาชนะทุกอย่าง แต่อย่าเข้าใจผิดว่าแค่รักเพียงอย่างเดียวจะเพียงพอมันต้องมาพร้อมกับความพยายามความอดทนซึ่งผู้หญิงคนนี้เขาได้พิสูจน์ให้ผมเห็นแล้วว่าเธอเหมาะที่จะมาอยู่ในโมเดลลิ่งของเราเป็นอย่างยิ่งขออ้าแขนต้อนรับเธอคนนี้อย่างเป็นทางการ วีจลสอนเจ้าของสมญานาม วีนารีจับชาละวัน
โอ
โอ้โห
้ยผู้หญิงอะและเป็นผู้หญิงจริงแท้ 100% ด้วยนะคะพี่ โอ้โห ดูรูปร่างของพี่เขาเนี่ยนะ ตัวเล็กมากๆ เทียบกับจระเข้เนี่ยโอ้โห3 เท่านะคะที่แตกต่างกันอะถ้าเทียบเป็นน้ำหนักแล้วก็หลายร้อยกิโลค่ะพี่วีสุดยอดมากค่ะ You are my idol อะ
สุดยอดจริงๆนะเรียกได้ว่าท่าผู้ชายมีกี่ท่านะน้องวีของพี่เนี่ยทำได้หมดเลยอะและน้องวีนะครับยังฝากมาบอกกับทีมงานเราด้วยนะครับว่าอีกสักครู่นะฮะเธอจะคิดท่านะแบบผู้ชายทำไม่ได้ครับแล้วมีเธอเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่ทำได้ฮะ
เดี๋ยวนะคะ แต่ว่าเห็นหน้าหวานๆแบบนี้นะคะ หน้าตาน่ารักน่าชังขนาดนี้ แหม ขนาดจระเข้เนี่ยยังยอมสิโรราบเลย <laughs> ถ้าเป็นสามีเนี่ยไม่คลานเข่าแล้วกราบไหว้ก่อนนอนเหรอคะพี่
นี่ไงนี่ไงนี่ก็พูดไปเรื่อยเปียะปะโทน้องวีของพี่นะตัวจริงอ่อนโยนน่ารักกุ๊กกิ๊กออกนะเนี่ยพูดไปเรื่อยนะ
แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเราแล้วนะคะ ก่อนจากกันไปขอย้ำเลยค่ะ หากไปรู้จักหรือว่าพบเห็นคนเก่งมีความสามารถนะคะ ไม่ว่าด้านไหนก็ตาม แนะนำให้กับโมเดลลิ่งกระบี่มือหนึ่งของเราได้นะคะ
ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะครับหรือว่าทาง Facebook รายการของเรา www.facebook.com/krabitv7
ส่วนสัปดาห์หน้าจะมีคนเก่งท่านไหนมาวาดลวดลายในโมเดลลิ่งกระบี่มือหนึ่งบ้างนั้น ไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะ
จิกกี้
กระบี่มือหนึ่งสัปดาห์หน้าพลาดไม่ได้กับที่สุดของลีลาจานร่อนชายหาด สถิติที่โลกต้องจารึก ออกทุเรียนลงกรด แกะสลักสุดเฟี้ยวศิลปะบนรองเท้าแตะ
โอ้โห ห้ามพลาดครับความพฤหัสรอคุณอยู่ทุกเที่ยงคืนวันจันทร์ช่อง 7
แล้วคุณจะได้พบกับยอดคนในโมเดลลิ่งกระบี่มือหนึ่งแห่งนี้
สัปดาห์หน้ากับโฮความเก่งกาจสามารถชนิดที่คาดไม่ถึงในรายการกระบี่มือหนึ่ง
กระบี่มือหนึ่งลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบุยบุย
ว่าทำไมมันน่ากินอย่างนี้